แง่แง่แง่ของเล่นพี่ไบค์นะครับโดนหนูบุกครับน้องๆซึ่งเป็นแบบว่าของเล่นของพี่ไบค์กับพี่แม็กนะที่ยังไม่ได้เก็บเข้าไปในห้องของสะสมนะครับแบบเสียใจมากเนี่ยตลับดาวนะครับราคาหลายพันมากเลยมันกัดเข้าไปเลยอ่ะคือไม่ได้กัดแค่กล่องนะคือกัดเข้าไปถึงของข้างในเลยนะครับดูดิ ฝาเฝอมันกัดหมด เสียใจมากนะครับแล้วก็อิโนสึเกะนะครับซึ่งเป็นแบบ figure ตัวพิเศษนะครับก็กัดเหมือนกันโชคดีไปไม่ถึงข้างในนะครับรวมถึงอันนี้เสียดายมากนะครับเพราะว่าเป็นทันจิโร่ตัวพิเศษด้วยซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพวกตัวพิเศษเราจะเก็บกล่องนะครับก็กล่องก็เละเข้าไปเลยดูดิโอ้โห เสียใจมากเลยอ่ะ นี่โชคดีนะว่าของขายเนี่ยเก็บไว้ในสต็อกที่แบบว่าแน่นหนานะครับก็เลยไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาที่ของสะสมนี่แหละเห็นไหมซื้อเยอะไงแล้วก็เก็บไม่ดีเนี่ยโปเกมอนก็โดนเจาะไป1กล่องนะครับก็คือมันกินกันกระแทกแล้วก็กัดเข้าไปถึงข้างในเลยแต่ว่าโชคดีว่าตัว figure มันไม่กัดเข้าไปนะครับแล้วก็มีอีกกล่องนึงอ่ะอีกกล่องนึงรอดนะฮะแต่ก็มีความเสียดายเนาะจริงๆมันควรจะแบบว่ามีงานกล่องเก็บให้ครบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รอดนะฮะอันนี้ก็รอดอันนี้ก็รอดนะครับซึ่งอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไบร์ทมีของที่แบบยังไม่ได้เอาเข้าห้องของเล่นหลายมุมมากดูถุง limited ดิสนีย์ ซองละกี่บาทกัดหมดแฟ้มนะฮะเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าก็โดนกัดนะครับนี่ผ้าเขาเรียกเป็นผ้าห่มเอ้ยเป็นผ้าห่มเซเลอร์มูนก็โดนกัดนะตุ๊กตาโพนี่ย่อยยับมากนะครับดูน้องบูตาแบบ ตาแหกออกมาเลยนะฮะที่น่ากลัวกว่าคือตัวนี้คือม้าโพนี่ G1 ตาแบบตาหายไปแล้วพวกกล่องเกล่องพลาสติกก็ยังกัด
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องๆบ้านพี่ไบค์โดนหนูบุก <laughs> คือพี่ไบค์ทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าเอ้ยมันมีแบบสิ่งไม่ชอบมาพากลเนี่ยมันเข้ามาบุกแล้วก็ยึดในสต็อกเราก็ ของสต็อกพี่ไบค์เนี่ยจะมีแบบสองที่นะครับก็คือจะมีในห้องสต็อกแบบนี้นะครับก็คือเป็นห้องปิดเลยกับเราจะวางเป็นกล่องพลาสติกกับเป็นลังกระดาษเนี่ยไว้ข้างๆเนี่ยข้างๆข้างหลังนี้เลยนะครับซึ่งพอด้วยความที่มันเป็นลังกระดาษนะครับมันก็เลยมีเจ้ามิกกี้ <laughs> เราจะเรียกนางว่าเจ้ามิกกี้เจ้ามิกกี้เนี่ยนางก็เข้ามานะครับทะลุ เจาะเข้าไปเลยนะฮะตอนแรกพี่ก็อ่ะโอเคของที่เสียหายเนี่ยมันน่าจะมีแค่ของที่มันอยู่ในกล่องกระดาษแต่ ไม่ใช่เลยครับน้องๆมันกัดพลาสติกคือเจาะทะลุกล่องพลาสติกอะเข้าไปเลยนะครับและที่สำคัญคือนาง เลือกกัดแต่ของที่แบบไม่ว่าจะเป็นม้าโพนี่ G1 อย่างเงี้ยโอ้โหก็รู้อยู่แล้วว่า G1 มันหายากนางกัดแบบตาทะลุเลยหรือว่าถุง Disney Limited พวก Disney Limited ก็มันก็แพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นางกัดแบบเยอะมากนี่อันนี้คือ peak มากนะครับตลับ Limited Cosmic ไอ้ไม่ใช่ตลับ Limited Crystal Star นะครับนางก็กัดดูดิคือกัดของข้างในแบบเละเลยอะแล้วคือดูยายบะ Limited นางกัดหมดเลยจ้า นางกัดหมดเลยจ้า ก็เลยเหลือแบบว่าผู้รอดชีวิตมาบ้างนะครับแล้วก็แบบพังไปเยอะมากแต่ก็สุดท้ายต้องทำใจแล้วก็ต้องแบบเป็นประสบการณ์ว่าของที่มันแบบว่ามีมูลค่าอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะเอามาแบบเอามาวางรวมๆกันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เสี่ยงอะไรเงี้ยอย่างม้าก็จะมีพวกม้าผู้รอดชีวิตอยู่ค่อนข้างประมาณนึงนะครับแต่ว่าพังไปก็โหหลายสิบตัวเลยนะครับก็มูลค่าเสียหายไปแบบน่าจะเกือบแสนนะ ตอนแรกคุณแม่ปกติคุณแม่จะต้องโดนคุณแม่จัดการแล้วพี่ไบค์หมายถึงคนที่จัดการคือคุณแม่แล้วจัดการใครจัดการพี่ไบค์แต่ว่ารอบนี้คุณแม่เห็นของที่มันเสียหายคุณแม่ก็ soft เสียงลงมาแล้วก็แบบว่าเสียหายไปมากไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แม่ก็กลัวว่านี่จะสติแตกที่สำคัญคือแบบของหลายชิ้นที่มันพังไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นของมีของพี่แม็กด้วยนะของพี่หมอนะครับก็พี่ไบค์ก็คงจะต้องซื้อใช้คืนพี่หมอนะครับก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้พังแค่ของของเราที่มันเป็นของเล่นของเราอย่างเงี้ยมันไปพังของคนอื่นด้วยซึ่งเราก็ต้องไปรับผิดชอบในส่วนนั้นอีกหลายบาท <laughs> ก็มันชอกช้ำใจมากเลยก็เป็นอุทาหรณ์นะครับก็เตือนน้องๆที่แบบว่าเก็บของเล่นหรือสะสมของเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันจะมีแบบรักษาอะไรที่มันแบบป้องกันได้ดีที่สุดก็พยายามแบบป้องกันดีอย่างหนูเนี่ยมันก็จะมีปลวกด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ในหมู่บ้านพี่ไบค์เนี่ยก็มีแบบบ้านที่มีปลวกขึ้นแล้วตอนนี้ก็เลยแบบว่าให้เขามาแบบอัดท่อแล้วก็แบบว่าดูรอบบ้านอีกทีหนึ่งแบบอัดน้ำยาเข้าท่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่แบบว่าดูแลรักษาไม่ให้มันเข้ามาทำร้ายของที่เรารักอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างพี่ไบค์ก็จะมีพวกหนังสือการ์ตูนด้วยเนาะเราก็พยายามที่จะแบบปกป้องมันให้ได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นอุทาหรณ์แบบครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับคือของแบบพังเยอะจริงๆคือให้ดูเลยแบบคือมันพังเยอะจริงๆอ่ะโอ้นะครับแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องตัดใจแล้วก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับมันนะครับว่า มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้มาทำคลิปให้น้องๆดูกันนะครับเพราะว่าจัดการเรื่องพวกนี้อยู่คือตอนนี้ห้องเละหมดเลยแล้วแบบทุกอย่างมันเละเราก็ต้องแบบว่าเคลียร์ไปทีละอย่างทีละอย่างนะฮะเอาไว้แบบเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปให้น้องๆดูกันอีกอย่างแน่นอนนะฮะอ่ะช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ไบค์หน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังมีคลิปสนุกอื่นๆดูรอไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> Limited limited.